นายชยันต์ ศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำในพื้นที่เทศบาลเมืองตาคลี อำเภอตาคลี หลังมีฝนตกหนักจนน้ำท่วมขังในพื้นที่เศรษฐกิจหลายจุด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เผยว่าจากการตรวจสอบพบว่าในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างทางรถไฟรางคู่ กีดขวางทางระบายน้ำ ซึ่งได้มีการทำท่อลอดเป็นการระบายน้ำ แต่เป็นท่อขนาดเล็กทำให้น้ำระบายไม่ทัน จึงทำให้การระบายน้ำออกจากพื้นที่เป็นไปด้วยความล่าช้า จนทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน และในขณะเดียวกันได้แนะนำให้เร่งแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน ก่อนการก่อสร้างทางรถไฟแล้วเสร็จ เนื่องจากอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาว พร้อมได้ให้ปภ.นครสวรรค์นำเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสี่ นิ้ว ซึ่งสามารถสูบน้ำได้ สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาที ลงช่วยสูบน้ำออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่